ถ้าคุณตอบไม่ได้ว่าสวเป็นตัวแทนของใคร ก็จะตอบคำถามต่อไปไม่ได้แล้วเขารับผิดชอบต่อใคร ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าการให้เลือกกันเอง การให้ คนที่จะสมัครรับเลือกตั้งมีสิทธิ์เลือกได้ด้วยเป็นทั้งแคนดิเดตและเป็นเป็นผู้เลือกตั้งเนี่ย ตกลงแล้วสวชุดใหม่สองร้อยคนเนี่ยเขารับผิดชอบต่อแค่คนแค่นั้นหรือเปล่า ต่อให้รัฐธรรมนูญจะเขียนว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย แต่นั่นมันคือในรัฐธรรมนูญเนี่ยครับแต่แต่ในข้อเท็จจริงทางการเมืองเนี่ย ก็ไม่ค่อยแน่ใจพอเลือกแบบเนี้ยแล้วถ้าคุณบอกไม่ได้ว่าเป็นตัวแทนของใคร รับผิดชอบต่อใคร สวนี่อยู่ไปอีกห้าปีนะครับ จะเป็นปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ที่จะตัดสินการเมืองในอีกห้าปีข้างหน้าด้วยนี่เป็นเรื่องใหญ่มากๆในการเมืองไทย สวชุดใหม่เนี่ยนะครับก็จะเป็น ครั้งแรกนะครับในประวัติศาสตร์ไทย รวมไปถึงในโลกด้วยนะที่มีการเลือกแบบนี้คือเลือกกันเองในในหมู่กลุ่มอาชีพ นะครับไม่ได้เป็นการเลือกโดยให้ประชาชนเลือกหรือให้ องค์กรไหนเลือกไม่ใช่คนที่จะมีสิทธิ์เลือกคือคนที่ลงสมัครรับเลือกตั้ง
โดมของ การฝึกซ้อมกีฬาท่านของโรงเรียนครับ
ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เราให้มีสวมาจากการเลือกตั้งทางตรงใช่ไหมครับแล้วก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่าคนที่จะเป็นสวก็เป็นเครือญาติเป็นแวดวงญาติพี่น้องของ ของสสของรัฐมนตรีอะไรเงี้ยคือสวไม่ได้ไม่ได้ทำหน้าที่ได้ ในฐานะกลไกในการตรวจสอบถ่วงดุลได้อย่างมีประสิทธิภาพภายหลังรัฐประหารปี สี่สิบเก้า มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ปี ห้าสิบ เนี่ย โจทย์คือ ไม่จะไม่ให้มีสวเลือกตั้ง เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะครั้นจะให้กลับไปเป็นเลือกเอ่อแต่งตั้งแบบเดิม มันก็ มันก็ไม่ได้นะครับก็เลยเป็นการพบกันครึ่งทางระหว่างสวเลือกตั้งเจ็ดสิบหกคนต่อมาเจ็ดสิบเจ็ดนะครับจังหวัดละหนึ่งคน แล้วก็อีกเจ็ดสิบสี่คนมาจากการสรรหาโดยกรรมการสรรหาซึ่งมี ประธานองค์กรอิสระนะครับเป็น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 กรรมการสรรหาชุดนั้นนะครับแต่ก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์อีกนะครับในช่วง รัฐธรรมนูญปีห้าสิบพอมารัฐธรรมนูญมารัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ย โจทย์ของผู้ร่างคือ ทำยังไงที่จะไม่ใช่มีสวเลือกตั้ง สวสรรหาแต่งตั้งหรือการพบกันครึ่งทางมันก็ไม่ work เขาเลยหาทาง หาวิธีการได้มาสวแบบใหม่เลยมา มาตกที่เรื่องของ การเลือกกันเองนะครับก็นี่เป็นที่มาของการ การออกแบบให้สว มี มีที่มาจากการเลือกกันเองโดยแบ่งเป็น กลุ่มอาชีพยี่สิบกลุ่ม ซึ่งจริงๆแล้วยี่สิบกลุ่มนี่มันก็ถกเถียงกันเยอะนะว่าทำไมถึงต้องเป็นยี่สิบอะไรแบบนี้ครับ ผมคิดว่ากระบวนการ แบ่งเป็น ยี่สิบ กลุ่มอาชีพเนี่ยมันก็มีปัญหามาตั้งแต่ต้น นะครับว่าการแบ่งเป็น ยี่สิบ กลุ่มอาชีพนั้นแบ่งบนพื้นฐานอะไร เนื่องจากว่าสวการเลือกสวเนี่ยมันเป็นการเลือกกันเอง นะครับในหมู่ของผู้ที่เป็นแคนดิเดตฉะนั้น การที่คุณจ่ายเงินเป็นลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นแคนดิเดตเนี่ย คุณลงสมัครรับเลือกและคุณก็มีสิทธิ์เลือก อันนี้แหละที่เป็นปัญหาเพราะว่าเท่ากับว่าคุณต้องจ่ายเงิน สองพันห้าร้อย บาทถึงคุณจะมีสิทธิ์ ใช่ไหมครับในการเลือกได้ด้วยแต่มันไม่ไม่เป็นประเด็นถ้าเป็นการลงสมัครสสสลงสมัครสภาท้องถิ่นคุณก็จ่ายเงินมันจะมีเงินค่าธรรมเนียมอยู่ว่าการค่าสมัครก็จ่ายไปแล้ว ที่เหลือคือประชาชนเป็นคนเลือกอันนี้ผมไม่ไม่ได้มีข้อขัดข้องแต่แต่ที่มันเป็นปัญหาจริงๆคืออันนี้คือการเลือกสวรอบนี้คือ คุณต้องมีเงินแล้วคุณถึงจะมีสิทธิ์ในการเลือกได้ด้วยอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเป็นแกนกลางของของของปัญหาที่เรากำลังพูดมากกว่าการลงสมัครคือก็เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกได้ด้วย ทีเนี้ยแล้วมันก็จะย้อนย้อนกลับไปที่ที่เราคุยกันตอนต้นว่าแล้วตกลงเราจะได้ตัวแทนแบบไหนมาตกลงว่าสวที่จะเข้ามาใหม่สองร้อยคนเนี่ยมันจะเป็นตัวแทนของ กลุ่มความคิดกลุ่มอาชีพที่หลากหลายได้อย่างแท้จริงหรือเปล่าอย่างเงี้ย คือมันมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะนี่มันก็เรื่องการเมืองอยู่แล้วครับคือเรื่องการเมืองเราปฏิเสธไม่ได้ว่า โอเคในทางรัฐธรรมนูญในทางกฎหมายเนี่ยนะครับห้ามไม่ให้ไม่ให้พรรคการเมืองไปข้องเกี่ยว ใดๆแต่ในเมื่อมันเป็นสนามการเมืองและเป็นสนามที่ ที่ผมอยากจะเรียกว่ามีเดิมพันสูงด้วยนะครับเพราะว่าสวทำไมสวชุดนี้ที่จะเข้ามาใหม่ถึงสำคัญถึงแม้ว่าจะไม่มีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยคือสวยังมีอำนาจให้ความเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ นะครับซึ่ง อองค์กรอิสระเนี่ยหลายๆองค์กร นะครับที่มีการ set zero ในช่วงคสช.มีการสรรหา นะครับในช่วงที่ยังเป็นรัฐบาลคสช.รวมไปถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หลังเลือกตั้งปีหกสองแล้วก็ตามเนี่ยองค์กรอิสระเหล่านี้วาระจะครบอีกประมาณ สองถึงสาม ปีข้างหน้าแล้วต้องมีการกระบวนการสรรหาใหม่พอสรรหาก็จะมีกรรมการสรรหาคัดเลือกมาแล้วให้สวให้ความเห็นชอบอันเนี้ย หัวใจสำคัญข้อที่หนึ่งที่ทำให้ทำไมสวชุดใหม่ถึงจะ ถึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง กับเรื่องที่สองคือเรื่องของอำนาจในการให้ความเห็นชอบในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพราะว่า ต้องไม่ลืมว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับวาระที่หนึ่งกับวาระที่สามเนี่ย ยังต้องได้รับเสียงเห็นชอบจากสวหนึ่งในสามนะครับซึ่งถ้าเป็นชุดใหม่เนี่ยสองร้อยคนคือหกสิบเจ็ดเสียงขึ้นไป ฉะนั้นจะแก้รัฐธรรมนูญได้หรือไม่ได้จะร่างใหม่ทั้งฉบับหรือว่าจะแก้รายมาตราเนี่ย สวก็ยังเป็นตัวแปรสำคัญในการจะทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันมันมันผ่านพ้นสำเร็จได้ อันนี้เป็นสองอำนาจที่สำคัญอย่างยิ่ง ส่วนอำนาจอื่นๆก็อย่างเช่นอำนาจนิติบัญญัติก็ยังเป็นอำนาจเหมือนเดิมคืออพอผ่านร่างกฎหมายมาจากชั้นสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ขึ้นมาที่สว สวก็เห็นชอบผ่านไปนะครับนี่จึงเป็นปัจจัยสำคัญ เป็นเรื่องธรรมดาเลยคือเรื่องการเมืองอยู่แล้วถึงแม้ว่ารัฐธรรมนูญถึงแม้ว่ากฎหมายจะบอกว่าห้ามห้ามพรรคการเมืองข้องเกี่ยวแต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่ายิ่งสนามเนี่ยมันคือคนที่ลงสมัครรับเลือกตั้งและคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งคือคนคนเดียวกันโอ้โหทีนี้แหละครับ ก็ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมก็ต้องมีคนที่อยู่ในเครือข่ายนะครับของของพรรคไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองหรือนักการเมืองคนไหนในในในท้องถิ่นก็ต้องมาข้องเกี่ยวกับในกระบวนการเหล่านี้อยู่แล้ว ไม่มีที่ไหนที่จะซับซ้อนขนาดนี้ ถ้าจะเอาสวที่ ที่เป็นตัวแทนของกลุ่มวิชาชีพเนี่ยนะครับที่ใกล้เคียงที่สุดเนี่ยคือไอร์แลนด์ แต่ไอร์แลนด์เนี่ยมีที่มาสวจาก จากการแต่งตั้งของนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วก็ตัวแทนของกลุ่มวิชาชีพคือการศึกษาคือเอามาจาก สองมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุด นะครับในไอร์แลนด์ก็คัดกันมาแล้วจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มคล้ายๆที่เรากำลังคุยกันนี่คือที่เป็นกลุ่มอาชีพ นะครับก็จะแบ่งเป็น สี่ห้ากลุ่มใช่ไหมครับกลุ่มเรื่องอุตสาหกรรมพาณิชย์ เกษตรอะไรพวกนี้เขาจะมีกรรมการของของแต่ละกลุ่มอาชีพอยู่ ซึ่งจุดต่างมันจะไม่เหมือนของไทยของไทยนี่คือ ผมสมัครกลุ่มวิชาชีพ สมมุติการศึกษาผมก็ให้ใครก็ได้เซ็นรับรองให้ผมแต่นี่ไม่ใช่นะครับการจะสมัครในกลุ่มวิชาชีพอย่างเงี้ยคือองค์กรองค์กรวิชาชีพต้องเป็นผู้เสนอหรือถ้าจะเสนอตัวเองก็ต้องได้รับการรับรองจากสมาชิกรัฐสภา คือในทางใดทางหนึ่งที่ผมที่ผมจะขมวดให้เห็นคือ มันต้องมีการเชื่อมโยงไปหาประชาชนได้ว่าคุณเป็นตัวแทนของประชาชนในทางใดทางหนึ่ง มันไม่รู้จะนิยามยังไงเลยอะ <laughs> คือบอกว่าต้องการให้ให้สวชุดใหม่สวตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยเป็น ตัวแทนของที่มาของ ของของของความคิดของกลุ่มอาชีพที่หลากหลายอย่างเงี้ย แต่ กระบวนการมันออกแบบกระบวนการมีช่องโหว่เยอะมากเลยอะคือใครสมัครก็ได้ขอแค่มีคนเซ็นรับรองแล้วพอเซ็นรับรองว่าไปตรวจสอบยังไงได้มีหลักฐานแนบว่ามีความเชี่ยวชาญในในในเรื่อง เรื่องงานนั้นๆอย่างเงี้ยเออแล้วคือผมเลยนึกหน้าตาไม่ออกเลยว่าสวชุดใหม่อ่ะคือ จะเป็นยังไงอ่ะ ตั้งแต่ช่วงรับสมัครรับเลือกตั้ง ตั้งแต่ช่วงการเลือกมันจะมีข้อ วิพากษ์วิจารณ์แล้วข้อ ผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่รู้สึกว่าเสียประโยชน์ผมว่าจะมีคนโวยวายเยอะมาก ผมผมนึกภาพไม่ออกเลยแค่ระดับอำเภอมันก็มันก็มันก็มีความยุ่งยากซับซ้อนวุ่นวายเกิดประกาศผลออกมาเอาแค่อำเภอก่อนนะครับประกาศผลออกมา เอ้ยคนนี้ได้ดูนี้ไม่ได้ผมผมผมกังวลใจลึกๆว่ามันจะมีเรื่องฟ้องร้องกันเยอะมากต้องบอกว่าสวชุดที่จะเลือกชุดใหม่เนี่ย ผมคิดว่ากกตเองก็ไม่เคยทำงานในสเกลขนาดนี้มาก่อนนะครับที่จะต้องไปจัดเลือกตั้งแต่ระดับอำเภอจังหวัด ประเทศ ผมคิดว่าก็ก็เป็นความท้าทายอีกว่าว่าจะจัด ได้ ดีมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน